อันนี้เป็นวิธีการที่สอง ที่แดงนี่ เดี๋ยวมีการทำโทษการทำโทษกับการเป็นการเป็นแดงเนี่ยการที่ตาหลวงที่ตา ไว้ไว้ที่ชีวิตนะครับ อันนี้ของข้างในก็เหลือที่การตาตา
บ่เห็นครับ
เรา ตา เรื่องนี้ อันนี้อันนี้คนดูในของโอเคนะครับนี่นี่เราถามโอท็อปตัวนี้เราคือคือจอสอยอเลยตัวย่อนี่อะไรก็มีน้ำตาลอยู่อันนี้ มันเหมือนข้าวเหนียวทั่วไปเหมือนข้าวเหนียวทั่วไป ผสม อันนี้เป็นกระบวนการ อันนี้เป็นกระบวนการที่ผู้ขอถึงตรงนั้นแต่ผู้คนสามารถเข้าไป เข้าเรื่อง ที่สิ่งแวดล้อม เดี๋ยว มีเป็นสมุนที่ในป่า โดยพื้นที่การเรียน
ครับ รับ วันเดี๋ยวเขาไปขายนะครับวันเดี๋ยวเขาไปขายเป็นขยะ เอามาแปรรูปที่ไหนก็หลายของเรา จังไว้ตรงนี้ตรงนี้เราใส่ขวดน้ำมันลดเนี่ย ประมาณ ยี่สิบห้าขวดลงทุนรับซื้อมาประมาณสองบาท ทำให้เป็นในขวดเราสิขายได้ประมาณหนึ่งร้อยถึงร้อยสามสิบบาทต่อถังนะครับโดยการแปรรูปจะใส่ขวดน้ำอัดลมขวดน้ำแต่ว่าอะไรเพราะจะบาง ครับแม่นครับ ตอนนี้เราจะต้องมาตัดก้นขวดก่อนเพื่อจะมารีดเป็นเส้น อ่าเนี่ยครับเดี๋ยวในตรงจะสาธิตให้ดู ในตรงนี้เป็นอร่อยประมาณ เนี่ยครับในตรงเราจะเฮ็ดจากขวดเนี่ยให้กลายเป็นเส้น
นี่ครับวิธีขั้นขั้นตอนการเฮ็ดไป
นะครับ
ตัวนี้ครับผม ตัดตัดขวดแล้วก็มันต้องมาดึงเป็นเศษแบบนี้นะ เอาดึงมา
ครับ
ย่อเนาะยับออกมาก็ได้
พื้นที่แคบ
คือคือจริงๆ
ข้างหลังมีใบมีดบ่
เรามีใบคัตเตอร์ครับคัตเตอร์ธรรมดาเลยครับคือจริงๆนอกจากใส่กรรไกรตัดก็ได้แต่มันบ่งามมันบ่ตรงเรามันสากถ้าว่าเห็นแบบนี้ไว้ตัวเราสนุกแป๊บเดียวครับ
<laughs> ครับผม
ประมาณนี้ครับ
อ่ามันอ่า
อันนี้อันนี้ช่วยเพิ่นสตาร์จริงๆเราดึงลวดแค่เดียวมันจะเร็วกว่าเขามานั่งตัดตัวนะครับ อ่าเป็นการเพิ่มผลิตจริงๆเรานอกจากไม่เฮ็ดไม้กวาดแล้วก็ไปเฮ็ดเป็นโคมไฟก็ได้แต่ว่าโคมไฟสมมติมันหายากครับเป็นไฟขายดีกว่า ครับคนคนเขาจะบ่ค่อยได้สนใจเรื่อง ครับแล้วก็ทนทนกว่าการเผา นะครับพลาสติกทน
เอาไปโชว์รีดโชว์รีดฟ้าไป นี่ครับ
แล้วแล้วแบบที่นี่เพิ่นจะ จากที่ได้เป็นเส้นแบบนี้นะครับจะเรียบให้ตรงตรงแล้วก็กลม
เป็นสิ
ครับโดยการทานข้าวหอนนะครับขออนุญาตนะครับท่าน
เนี่ยมันสิยิงมาพี่บอก
ครับ
ครับผม
เอ่อเขาเขาจะต้องทานข้าวหอน
มันจะดึงเส้นออกไปครับ
โดยที่นี่
นี่จับก็ได้หรอครับ
อันนี้เป็นคล้ายๆเป็นแม่พิมพ์นะครับเป็นแม่พิมพ์
เนี่ย
เอามือ
นะครับโดยการเป่าใส่เครื่องเป่าลมหอนเป่านะครับแล้วเขาก็ดึง
ดึง
ดึงแล้วก็มือนิ่งๆครับพอเย็นแล้วเราจะตรง
อย่าเลี้ยวครับเดี๋ยวมันเปลี่ยนมันหมด
อย่าเร็วอย่าเร็วซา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 มันบ่กลม
ดึงดึงก็คือจะกลมกลมแล้วก็แข็งแข็งแล้วก็ตรงท่านผู้ตรวจจากร่องดึงเบิ่งจังไรบ่ครับ
เร็วครับ
บ่บ่ค่ะมันสิเสียมันสิเสียหายของเพิ่น
บ่บ่เป็นหยังครับต้อง
เพิ่งเพิ่งเห็นนี่นี่เพิ่งเห็น
ครับ
เออ
เนี่ยครับมันจะเป็นเส้นยาวๆก็คือเก็บมือนิ่งๆไว้
เดี๋ยวสิได้ตัวนี้
ครับเราจะตรง คนหนึ่งก็ได้ประมาณสักแปดเซนเนาะประมาณแปดเซนสิบเซนประมาณ
แล้วแต่
ประมาณจักเมตรวันหนึ่งได้ประมาณจักเมตร
อ่าได้ประมาณ
คือว่าขนาดของขวดครับ
อ่าหกเมตรนะครับประมาณนี้
ถ้ารุ่นจัมโบ้ก็ได้ประมาณสามเมตรครับ
อ๋อ
ซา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 
กันเมตรอันนี้หนึ่งจุดสองห้าลิตรนี่ได้ประมาณจักเมตรป่ะ
โมนี่ได้ประมาณเมตรกว่าครับมาถึงสองเมตรแท้ครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าสมมติว่าเขาดึงดึงเร็วมันก็จะว่ากลม
ค่ะค่ะ
อ่า คันดึงซ่าก็ขาดครับ
เออโอ้ย
เอาพอดีพอดีครับ
อ๋อมีแต่แบบพอดีตัวนี้
แม่นครับแม่นมีแต่แบบพอดีพอดี
อันนี้ก็คือเป็นเครื่องเป่าลมร้อนอุตสาหกรรมธรรมดา
โอเค โอเค
รูดรูดเดี๋ยวผมยังบาดเนี่ยเพี้ยนนะ
ครับ
หืม
เพี้ยนรูดเดี๋ยวผมเนี่ยมันมาลื่น อีกสูตรแล้ว
อย่าดึงเร็วอย่าดึงเร็ว
ไปเรื่อย
อย่าดึงเร็วมันบ่กลม
คือคือกันนั้น
ๆพอแล้วครับเอาเพี้ยน
กันนั้นเกิด
มันแต่เห็นนี่ล่ะ
ครับ
หัวมาจากไม้กวาดไม่เห็นไม้กวาดได้แต่ว่าเพิ่งเห็นกระบวนการผลิต
แต่มีหลายสูตรครับบางคนก็จะเอาไปต้มให้มันแข็ง
ครั้งแรก บ่เห็นบ่เห็นที่เห็นตัวนี้อันนี้น่าจะ work กว่ามันหอม
ครับครับก็น่าจะเป็นครับนอกจากมาหลายแบบ จริงๆเขาก็บ่รู้หรอกครับเขาก็ไปดูงานไปเบิ่งหน้า
เอาละ
ธนาคารขยะไปดูงานเพราะอยู่ตรงนี้
จง
โอเค
ครับผม
เรียนรู้เพิ่น
อ๋อกระสันเฮ็ดให้มันแล้วเฮ็ดมันแล้วมันสิสุดแล้ว
เอาให้มันเอามันสุด
เรื่อย
มันสุดเลยมันสุด มันเสียดายมันเหลืออันเดียวนึง อ๋อมันสุดโอ้
นี่ครับกับมันห่อนมันสิกลมมันสิกลมง่าย
เห็นแล้วครับแถวนั้นเห็นแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่า
ถ้ามันห่อนมันสิกลมมันสิกลมง่ายถ้ามันห่อน
ขวดหนึ่งขวดหนึ่งขวดหนึ่ง
วันเดียวครับ
ขวดหนึ่งเนี่ย
เนี่ยครับ วันนี้ครับ ครับวันหนึ่งจุดสองห้า นะครับจะได้ประมาณนี้ครับ
จากขวดแบบนี้
จะเป็นแบบนี้ครับ จะทนกว่าครับทนกว่าก้านมะพร้าวเพราะว่าพลาสติกมันจะเป็นอะไรที่ ย่อยสลายยากอยู่แล้ว ครับ
ห้าร้อยปีมันถึงจะย่อยสลาย โอเคขอบคุณนะคะท่านสารวัตรขอบคุณนะคะ
ครับผม เดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน
เปิดรังแคกับบ่มีค่ะ ลองใส่เบิ่งค่ะท่านลองใส่เบิ่งอันนี้กล้าการันตีเพราะว่าลูกค้าที่ไปเอาไปใส่แล้วดีแล้วบอกต่อค่ะ จากที่เพิ่นลวกแล้วก็เป็นรังแคที่เป็นเป็นเยอะๆอะ ขายขวดละสี่สิบบาทถูกมากค่ะ ห้าขวดก็ไปแล้วสิบห้าบาท ค่ะ เออค่ะก็
ครับเชิญผู้เตรียมการมาทางนี้นะครับ แล้วเราไปห้องท่านคุณ ครับดงใหญ่คนใจดีประเพณีฮีตสิบสองพี่น้องยาวไกลผ้าไหมงดงามลือนามเห็ดป่าพัฒนาชีวิตแหล่งผลิตเตาซิ่งนี่คือสโลแกนของเรานะครับ อันนี้เป็นเป็นเห็ดจากป่าดงใหญ่นะครับที่เรา นำมาเสนอนะครับอันนี้เขาเรียกเห็ดใคร เห็ดใครไม่รู้ ไม่รู้ว่าเห็ดใคร ไม่เอาไม่เอาเมียครับเอาเพราะว่าผมมีเมียแล้ว <laughs> ครับ อันนี้เห็ดใครอันนี้เห็ดระโงกนะครับตรงนี้นะครับ ทุกอย่างเรามีสำหรับท่านคณะกรรมการนะครับลองชิมครับ ได้ได้สำหรับให้ท่านชิมนะครับอันนี้เป็นซุปเห็ด อ่าซุปเห็ดอันนี้เป็น เป็นปลาส้มปลาปลาปลาตองกายนะครับตรงนี้เราทำเองเลย ครับ <laughs> ข้าวเหนียวมีครับ ยินดีครับยินดียินดี <laughs> นี่แหละครับสิ่งที่มันเป็นเสน่ห์ของเราคือ ร่วมคิด ร่วมทำชัดเจนโปร่งใส ชีวิตวิถีใหม่รวมใจเป็นหนึ่งเข้าถึงและพัฒนานี่คือแนวทางของเรานะครับ